สวัสดีค่ะ ครัวง่ายๆ by แบมวันนี้นะคะ จะทำเมนูไมโครเวฟ เมนูที่ว่านั้นก็คือหมูอบไมโครเวฟค่ะ วัตถุดิบจะมีอะไรกันบ้างไปดูกันเลย วัตถุดิบในการทำซี่โครงของเรานะคะ ก็จะมีน้ำตาล ผงปรุงรส ซอสปรุงรส เกลือ น้ำมันหอย และซี่โครงหมูของเราเอง เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยนะคะ วิธีหมักหมูนะคะ ก็จะใส่ผงปรุงรสลงไป ผงปรุงรสจะใช้ประมาณครึ่งช้อนชาค่ะ หลังจากนั้นก็จะใส่ ซอสหอย ซอสหอยก็จะใช้1ช้อนชาค่ะ เกลือจะใช้แค่ โรยๆลงไปนะคะ หรือประมาณ1หยิบมือก็ได้ค่ะ น้ำตาลก็โรยลงไป น้ำตาลก็ใช้ ครึ่งช้อนชาเหมือนกันค่ะ และ ซอสปรุงรสใส่ลงไปเลย ซอสปรุงรสจะใส่2ช้อนชานะคะ ขออภัยนะคะ วัตถุดิบเมื่อกี้ที่พูดมาก็จะเป็นช้อนโต๊ะทั้งหมดเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะ คลุกหมูกับส่วนผสมทั้งหมดเข้าด้วยกันเลยนะคะ ขั้นตอนนี้ก็จะคลุกหมูนะคะ คลุกจนน้ำตาลของเราละลายเลยนะคะ ถ้ามันไม่ละลายก็ไม่ทำให้มันจับอยู่ที่หมูส่วนใดส่วนหนึ่งนะคะ ก็แบบคลุกให้มันเข้ากันไปเรื่อยๆนะคะ ขั้นตอนนี้จะใช้มือก็ได้นะคะ เพื่อให้ส่วนผสมเข้ากันดีขึ้น หลังจากที่คลุกส่วนผสมเข้ากันทั้งหมดแล้ว เราจะพักไว้ประมาณ 20 นาทีนะคะ หลังจากที่นำหมูไปหมักไว้ประมาณ 20 นาทีแล้วนะคะ แล้วก็จะนำมาจัด ลงจานเพื่อนำเข้าอบค่ะ จัดหมูลงจานเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะนำเข้าไมโครเวฟเพื่อเอาอบกันเลยค่ะ เราจะนำเข้าไมโครเวฟประมาณ 10 นาทีก่อนนะคะ ตั้งไฟไปเลย ตั้งเวลาไปเลย ไฟแรงนะคะ 10 นาที เดี๋ยวเราจะมาดูกันค่ะ หลังจากผ่านไป 10 นาทีนะคะ ก็จะหน้าตาออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะกลับด้านมันนะคะ หลังจากกลับด้านเสร็จแล้วก็จะเข้า อบต่ออีก 10 นาทีค่ะ หมูของเราสุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาจัดลงจานกันเลย ดูสิคะ สุกแบบมันไม่แห้งมากนะคะ ดูแบบน่ากินมากเลย เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเมนูหมูอบไมโครเวฟของเรา สามารถลองทำตามได้เลยนะคะสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามเมนูต่อต่อไปของเราได้เลยนะคะ